สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านครับพามาดูมวยที่เวทีมวยราชดำเนินครับในศึกของกลุ่มพลังใหม่มวยคู่นี้เป็นการเจอกันระหว่างแสงเทียนจิ๋วทีเด็ดเก้าเก้าครับเจอกับทางซุปเปอร์แบล็คสอสอต้อยแปดริ้วครับแสงเทียนจิ๋วฝ่ายแดงนะครับซุปเปอร์แบล็คฝ่ายน้ำเงินครับรูปเกมบอกตรงๆยกที่สามในราคาขาดกันไป ไม่ขาดไหมก็ถือว่าแพงนะ สองหนึ่ง สามหนึ่ง แล้วนะครับก็ราคาน้ำเงินต่อนะครับน้ำเงินต่อประมาณสัก สามหนึ่ง ครับในช่วงยกที่สามครับ ดูครับ เดินไปเสียบเข่าซ้ายครับ แดงพยายามเดินต่อยหมัดเหมือนกัน เบียดมาครับ น้ำเงินนิ่งๆครับหมุนออกซ้ายแทงเข่าซ้ายครับแดงแทงคืนเหมือนกัน ดูครับยับยับไปถีบซ้ายครับ แดงเดินไปเตะขวาอ้าวเริ่มจะมาเหมือนกันครับ ราคา สี่หนึ่ง ครับราคา สี่หนึ่ง ครับดูแดง พะวงพะวงอาวุธพอสมควรนะครับ คู่นี้จบไม่ครบยกนะครับก็จะตัดให้ดูเป็นช่วงๆครับแล้วก็พูดถึงเรื่องราวของอาวุธหมัดมวยของคู่นี้ให้ได้รับชมรับฟังครับนี่ครับดูครับตั้งการ์ดสูงเข้าไปก็ตั้งการ์ดครับจะต่อยมาจะทำอะไรก็ยังลำบากอยู่ครับสำหรับฝ่ายแดงครับฝ่ายน้ำเงินเองวันนี้ก็ดูมาเก๋าเลยครับดูครับเสียบเข่าครับ ไม่กลัวครับ ดูยืนลอยหน้าลอยตาท้าทายนี่ปักศอกไปครับดูสะดุดดูสะดุ้งครับ แดงพยายามเดินเบียดอยู่นะครับ ดูเกมครับศอกครับโอ้โห ถีบซ้ายครับเตะขวาเหี่ยวนี่ครับเก๋ากว่าครับเก๋ากว่าเยอะครับสิบหนึ่งครับ สิบหนึ่งครับดูชกสบายเลยครับ ยาป่ายยาป่ายครับ โอ้โหจะทำอะไรก็ไม่ทำครับ
ยกที่สี่
ว่ากันด้วยรูปเกมของยกที่สี่นะครับก็บอกตามตรงว่านี่ครับแดงพยายามแล้วนะครับ เดินบุกเดินเบียดเดินเสียดเข้ามาครับดูครับล้มลงไปครับกรรมการก็บอกเฮ้ยยาขัดขาที่หลังนะว่าไปนะครับดูครับวางแข้งซ้ายครับโอ้โหเรียบดูบวกหมัดขวาครับศอกซ้ายครับ นี่ครับเขี่ยขาหน้าครับ ถอยออกมาครับมีทุกลูกครับ แดงนี่พยายามนะครับต้องจับตายอย่างเดียวครับสถานการณ์แบบนี้ครับเป็นรองประมาณสิบห้าช่วงตัวครับ นี่ครับยับมาหมัดขวาครับ เตะซ้ายไปขวามาขวาคืนครับ น้ำเงินจะต่อยสบายครับแบบนี้ครับ ยกที่สี่แล้วนะครับ นี่ครับก็มาให้ดูครับถือว่าเป็นอีกหนึ่งคู่ที่ถือว่าขาดพอสมควรนะครับหมดสามยกนี้ต่อแพง แปดหนึ่ง แล้วนะครับ ช่วงเวลานี้ก็โอ้โห สิบห้าหนึ่งครับสามสิบหนึ่งครับนี่ครับแข้งซ้ายครับแดงก็ฮึดเดินครับ นี่ครับเสียบเข่าซ้ายครับโอ้โหต่อยหมัดขวาอีกอะไรจะปานนั้นครับ ถอยออกมาครับเตะขวา
ยกที่ห้า
มาดูครับยกที่ห้านะครับไม่ครบยกครับตามหน้าปกที่เราบอกกันเลยครับดูมาถึงตรงนี้ฝากกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามด้วยครับช่อง YouTube Sor phattanachai ครับ คือใครที่รักมวยชอบมวยครับนำมาฝากกันตรงนี้เสมอครับแดงเดินต่อยหมัดก่อนต่อยหมัดขวาครับไปยางไปสู่เขาหำเดินเข้าไปครับต่อยหมัดขวาโอ้โหน้ำเงินนี่เบาครับดักเตะซ้ายครับแดงนี่กะจับตายอย่างเดียวครับกำกำปั้นแน่นๆโอ้โหบวกศอกครับมาครับบวกมันครับโอ้โหเอาละครับเดินครับต่อยหมัดซ้ายครับน้ำเงินว่าไงเขี่ยขาเตะซ้ายไปทวนมา ทวนไปอีกโอ้โหไม่โดนครับ คือคำเป้าไม่เจอแล้วนะครับณชั่วโมงนี้ครับ นี่ครับแย็บซ้ายครับแย็บซ้ายครับนี่ครับซ้ายอีกแล้วครับเข้าทุกดอกครับแย็บซ้ายไปครับ หน้าแกก็โอ้โหมีเลือดนะ มาดูครับจบยังไงครับ วงในก็ไล่แขนนี้ก็สู้ไม่ได้ครับดูครับ ขึ้นไม่ไหวครับ มาดูครับช่วงสุดท้ายของมวยคู่นี้จะเป็นยังไงครับกรรมการก็เริ่มสังเกตอาการแล้วครับ แดงเองก็ดูท่าเหมือนจะยอมครับนี่ครับแกยอมนะครับ กรรมการบอกพอเลยแบบนี้ ไป เขามุมก่อน ให้ แพทย์สนามดูก่อนครับ ไม่เอาดีกว่าพอครับนี่ครับจับแพ้ไปครับก็เอาจริงๆไม่ต้องถึงขั้นแตกหรืออะไรนะครับนักมวยนี่ถือว่ายอมกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับและนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคลิปที่นำมาฝากครับสำหรับใครที่รักมวยชอบมวยนะครับฝากกดไลค์ครับเป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยครับใครยังไม่กดติดตามฝากกดติดตามครับนี่ครับจบเกมก็ขอโทษขอโพยกันมีความคิดเห็นอย่างไรกับมวยคู่นี้คอมเมนต์เข้ามาบอกกันด้วยครับพบกันใหม่คลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งซ้ำบายดีสุขุสุขคนครับ